สวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า เป็นครั้งที่ เก้าสิบสี่ ข้าพเจ้านาย Thanapat Bg เงินลำดับที่ ศูนย์สองแปด ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ สัคคีกาเมจารุเปสิริสิขารตเตจันทาลิเควิมาเนทีเปรันเนจาคาเมทรุวนาคาหาเนคิหาวัตุมหิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชรัทราวิสามิยะขาคันทันพนาคาทินทัตตาสันติเกยมุนิวรวจนังสัทธโวเมสุทันตุธรรมสวนกาโลอายัมปทันตาธรรมสวนกาโลอายัมปทันตาธรรมสวนกาโลอายัมปทันตา บทสวดนมัสการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสานังอัญญังพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสานังอัญญังธัมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสานังอัญญังสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา มหาการุณิโกบทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาติกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัตปะอัฏฐายสัพพะปนินังปุเรตวาปารมิสัพพะปโตสโพธิมุนตมังเอเตนะสัจจวัชนะมโหตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพะปนินังปุเรตวาปารมิสัพพะปโตสโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชนะมโหตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถสุขายสัพพะปนินังปุเรตวาปารมิสัพพะปโตสโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชนะมโหตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกสมัยมภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวันนีมหาตาภิกขุสังเคนะสังคิมปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพวะอรหันเตหิทัสสหิจารุกทัตตุหิเทวตาเยปุญญาสนิปติตาหุนติภควันตังทัสนายภิกขุสังฆจะอาคาโคจตุนาสุทาวสกายกานังเทวานังเอตถะโหสีอายังโขภควาสกีสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวันนีมหาตาภิกขุสังเคนะสังคิมปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพหิวะอรหันเตหิทัสสหิจารุกทัตตุหิเทวตาเยปุญญาสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังฆจายานุนามยปิเยนะภควะเตนุปัสสะกเมยามะอุปสสะกมิตวะภควโตสันติกิปจิกคตาปเสยามติอาคาโคตาเทวตาเสยถาปีนามภรวะปุริโสสมัจจิตังวาปหังภาษาเลยะภาษาลิตังวาปหังสมิเชยะ เอวามิวาสุทาวาสีสุเทเวสุอัตราหิตาภควโตปุระโตปะวังสุอาคาโคตาเทวตาภควันตังอภิวัเทตวะเอกามันตังอนังโสเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอปสิ มหาสมโยปวนาสมิเทวกายสมาคตาอาคาคัมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิสังคันติอาคาโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอาภาสิตตาภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสาราทีวันเนตานิขเหตวะอินทริยานิลาคติติปฏิทัติ อาคาโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอาภาสิเยตวาคีลังเจตวาปริสังอันทคีลังโอหาจมะเมชาติจารันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนัคติอาคาโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอาภาสิเยเกปิพุทธังสรณังคตาเสนติคมิสติอปายภูมิปหายมนุสังคีหังเทวกายาปริปุ เลสันติติอาคาโขภควาภิกขุอามันติสีเยปุญญนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปตาโหนติคถาคตังทัศนายะภิกขุสังฆจายเยปิเตภิกขเวอหิสุมติธรรมทังหังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาติสัมปิภควันตานังเอตปรมิวะเทวตาสนิปติตาอหิสุงสยถาปิมหังเอตระหิเอปิเตภิกขเวภวิสติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาติสัมปิภควันตานังเอตปรมิวะ เทวตาสนิปติตาภวิสติสยถาปิมหังเอตระหิอาจิขิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุตตาสตุกามนสิกโรธปัสสิสามิติเอวัมเพติติโคเตภิกขุภควโตปัญจสสุภควาเอตทโวจะ สีโลกามนุกัสสามิยัตถภูมิทัตถสิตาเยสิตาสิริกมลปหิตตาสมหิตาปุถุสิหวสาลินาโลมาสัมสาบิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธวิปัสสนมนาวิลาเป็นโยปัญจสเตนะตวาวาเนกเปลวัฏวีตะโตอามันตยิสัทธาสาวกีสาสนิรติเทวกายาภิกตาเตวิชนะทัพภิกขโวเตจาตปมะกะลงสุตวปัสสาสาสนังเตสัพพะโหระหุยานังอมนุสานัทัสนังอเปเกสัตมัทสุสหัสสังอสหัตริสตังเอกิสหัสนังอม มนุสนะมัทสุอเปกินันทมัทคุงทิสาสภาพุนะอาหุตัญจสัพพังอภิญญายะววิคิตวานัจจักขุมาตะโตอามันติสัทธาสาวคีสัสนิรติเทวกายาภิกตาเทวิชนะทัพภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคีราหิอนุปุพโสตัสสะสหัสวายคาภุมากาเปรวัฏวาอิทิมันโทชุติมันโทวนามันโทยาสาสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสัมปติงวนัง ชาสหัสสาหิมวัตายคานานาตาวานิโนอิทิมันโทชุติมันโทวนามันโทยาสสิโน โมทามานาภิกมุงภิกขุนังสัมปติงวนาสตาคิลาติสหัสสายคานานาตาวานิโนอิทิมันโทชุติมันโทวนามันโทยสสิโนโมทามานาภิกมุงภิกขุนังสัมปติงวนาอิเจเตสุรสสหัสสายคานานันตาวานิโนอิทิมันโทชุติมันโทวนามันโทยสสิโนโมทามานาภิกมุงภิกขุนังสัมปติงวนาเวสามิตปัจจสตายคานานันตาวานิโนอิทิมันโทชุติมันโทวนามันโทยสสิโนโมทามานาภิกมุงภิกขุนังสัมปติงวนาโคเพโลราชาคาหิโกเวปะ สานิเวสนัมพิญโยนังสัตตสหัสสังยคานาปริปุปัสสติคุมเพโลราชคาหิโกสุปัสส สมิติงวนังปริมัจจติสังราชาทัตตาโนปัสสติคังคปานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตัสสะพะหโวอินทนามหาภราอิทิมันโทชุติมันโทวนามันโทยสสิโนโมทมนาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชา วิรุฬโห ตัปปะสาสติ กุมภัณฑานัง อธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิทัสสะภะหะโว อินทนามะมหาภลา อิทิมันโทชุติมันโทวนะมันโทยสัสสิโนโมทมนาภิกมุมภิกขุนังสัมปติวนะ ปริมัติ ปริมะจะทิสังราชาทัตรัน วิรูปักโขปสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิทัสสะภะหะโวอินทนามะมหาภลาอิทิมันโทชุติมันโทวนะมันโทยสัสสิโนโมทมนาภิกมุมภิกขุนังสัมปติวนะอุตรัญจะทิสังราชากูโรตปัสสติยัคขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิทัสสะภะหะโวอินทนามะมหาภลาอิทิมันโทชุติมันโทวนะมันโทยสัสสิโนโมทมนาภิกมุมภิกขุนังสัมปติวนะ ปริมันทิสังทาตรโนทักขินีนาวิรุหโกปัจฉิมินาวิรุปโขกุโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสามันตาจตุโรทิสาทันทรมนาอานังสุวรรณกเบลวัฏวิ เตสามายาวิโนทัสสาอาคูวัจานิกัสสภามายากุเวลุเวลุวิพุจวิพุโตสหจันทโนคมเสโนจักินุนานุนินานุจะ ปานาโทโอปมโนจัเทวสุโตจมาตลิจิตเสโนจักขโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสีโคเจวะพิมพลูสุยุวัชสะเอเตจเนจจะราชาโนขคพาสหราชพิโมทามานาอภิกมุมภิกุนังสมิติงมนะอาทาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหคัญชากากมรสตราอาคูปยคาสหายทิพิยามุนาธรณาจะอาคูนาคายาสาสิโนเอราวันโนมหานาโคสุปะคาสมิติงวนะเยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปคีวิสุทธจักขูวิหายสาเตวนามนาปตาจิตตาสุปนาอิติเสสานามังอาพยันตถานาคาราชานามาสีสุปนโตกิมมะคาสิพุทโธตัณหาหิวจาหิอุปวหายันตานาคาสุปนาสารนมะกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตถินะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวสวัสเตอิทิมันตุยสสิโนคารกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวนัสวิปจิติสุจิติจาปหารัตุนมุจิสหสตันจัปปริปุตตนะสเพเวโรจนมะกะสนหิตวาภริเสนังลาหุปัตมุขปะคามุสมโยธานิปทันติภิกขุนังสมติงวานัง อาปูจะเทวปนวิจติชูวยุสถาคมงวารุณาวรุณาเทวะโสโมจยสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโนทัสสิติทัสตากายสพินานันตาวานิโนอิทิมันโทชุติมันโทวนามันโทยสสิโนโมธรรมนาภิกมุมภิกขุนังสมติงวานาวินุจเทวสหาริจาอาสมาจัตุเวยมจันทสุมานิสเทวจันทมโคบุรกิตาสุริยสุปานิสเทวสุริยมโคบุรกิตานาคตานิปุรกิตวาอาคูมันทวาราหากาวสุนามัสโวเสโนสโกวะคาปุรินทัตโตทัสสิติทัสตากายสพินานันตาวานิโนอิทิมันโทชุติมันโทวนามันโทยสสิโนโมธรรมนาภิกมุมภิกขุนังสมติงวานาอาทาโคสหภูเทวาชรามัคคิสิคาริวาอรินากาจาโรจาจะโอมาปุหนิพาสิโนวรุณาสหธรรมจะอาจุตาจาเนชกาสุริยรุจิราอาคูอาคูวัสวเนสิโนทัสสิติทัสตากายสเพนันตาวานิโนอิทิมันโทโชติมันโทวานามันโทยสสิโนโมธรรมนาภิกมุมภิกขุนังสมติงวานา สามนามหาสามนา มนุสสามนุสุตมาคินาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาตคูหารโยเทวาเยจาโลหิตวัสสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสาสิโนทัสเสติทัสสาคายสปินานันตวันนิโนเอทิมันโทชุติมันโทวานวันโตยสาสิโนโมธรรมนาภิกมุภิกขุนังสัมปติวานาสุขากรุมหาอารุณาอาคูนันสสหาอุตตะไคหาปมุขะอาคูเทวาวิจักขณาสตมัตตหารัคัจฉะมิสกาจยสาสิโนธนายังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวัสติทัสสติทัสสาคายสปินานันตวันนิโนเอทิมันโทชุติมันโทวานวันโทยสสิโนโมธรรมนาภิกมุภิกขุนังสัมปติวานัง เคมิยาสุสิตายามาคณคาจจสัสสิโนสัมพิตากาลมาสิตาชตินามาจาสวะนิมาราติโนอาคูอาตาคูปรมิมิตาทัสเสติทัสสากายสบินันตวันนิโนเอทิมันโทชุติมันโทวานามันโทยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุภิกขุนังสัมปติวานัง สันเนเตเทวานิกายสัพพินานันตวันนิโนนามันวเยนะคันชูเยเจนิตติสัสหาปวุติชาติมะกิลังโอตตินมนาสวังสกีมนาตรังนาคังจันทังมะอสิตาสิตังสุภมาปรมนุจะปุตตาอิทิมโตสหสนังกวโรทิโสจัสสุปะขสมติงวนาสหสัพพมาโลกานา มหาบามาทิติตติสปปโนชุติมันโทปิสมาคายุยสสิโสทัตเตตาอิสราอาคูปจิเกวัสวัติโนเตสัจจมนโตอาคาหาริโตปริวริโตเตจัสเพภิกันเตสินเทเทวีสภามคีมารเสนาอภิกมิปัสสะกหาสามันทิยังเอถาคาหตาปันทะลาคีนะปันธมัทุสุโวสามันตาปริวริธามาโวมุจิตาโกจินังอิติตตามหาเสโนคันหาเสนังอปิสยิปรินังธรมหาจะสรังกตวนาพีระวังยถาพวุสโกเมโชธนายันโตสวิชุโกสตาสุปัจจุทาวัติสากุโตอสยังวสีตัญจสัพพะอภิญญะววิกเตวานัจจคุมาตะโตอามันติสถาสาวกีสัสนีรติ มารเสนาภิกันตาติวิชนะสัพพิกขโว เตจะตปะมะกะลุสุตวะพุทธสาสาสนังวิตราเหหิปะกามงเนสานโมเมปิชยุงสเปวิชยสังคามะพยาคิตายสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุธาติบุโสจุลชยปกรณโมเมพุทธเตชะสารตนตยตามิกะเตชะปสิทธิปเสเทวานารายปรมีสุรสิทธิพมจะอินทาจะจตุโลกะขพีระคากาสมุทธาภูตุงคังคาจะสภามะชยะปสิทธิภวันตุเตชยเชธรณิธรณีอุตถิอุตถินัตถินัตถิชยเชคาโคลตุลนิสัยนิไรไสเสนาเมรุราชภูนราชีชยเชคัมภีรสมพีนาเคนธนาคีปิศาจพุตการีชยเชทุนนิมิตาโลคีชยเชสิงคีสุทัทานมุขชาชยเชวรุณมุขาสาตาชยเชจัมปาทินาคากุรคันโทชยเช คัชคุณนาตุลงสุกรผู้ชงสิหพยคาธิปชยะวรุณมุขยาตาชิตาจิตาเสนารีปุณสุทินาราดีชยะสุขาสุขาชีวีชยเชธรณิตารีสถาสุชยะชยะ ตรณีสันติสถาชยะมังคลาลานาภวะขีชยะวรุณยะขีชยะวัลค เสสุรพุชเตชา ชยชยพรัมเมนทคณาชยชยราชาธิราชสัจชยชยปัทวีสัพพังชยชย อรหันตาปัจเจกพุทธสาวกชยยะมเหสุโลหะโลหะลิงเทวาชยชยพรัมมาสุรโคชยชยนาโควิรุณโกวิรุณปโคจันทิมาลาวิอินโทจวินเตโยจากเวโรวรุโนปิจะอาคีวโยจะปาชุนโหกุมโรทัตลันตโกอนาลสามหาเทวาสิทธิตาปัส สะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพะชัยยะรามภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยยะกังเอเตนะชัยติชินะชัยสติภวันตุเตเอเตนะพุทธติชินะชัยโหตุเตชยมังคลัง ชยโยปิพุทธศาสิริมโตอายมารสัจจปปิมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมะเลปโมติตาชยตถา พระมคณามหิสิโนชยโยปิพุทธศาสิริมโตอายมรสัจจปปิมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมะเลปโมทิตาชยตถาอินทคณามหิสิโนชยโยปิพุทธศาสิริมโตอายมรสัจจปปิมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมะเลปโมทิตาชยตถาทิวคณามหิสิโนชยโยปิพุทธศาสิริมโตอายมรสัจจปปิมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมะเลปโมทิตาชยตถาสุปนคณามหิสิโนชยโยปิพุทธศาสิริมโตอายมรสัจจปปิมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมะเลปโมทิตาชยตถานาคคณามหิสิโน ชยโยปิพุทธศาสิริมโตอายมรสัจจปปิมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมะเลปโมทิตาชยตถาสัพพมคณามหิสิโนชยันโตโพธิยาโมเลสกยานานันทิวัตโนเอวันตวันชิชโยโหหิชยสุชยมังคะเรอปราชิปัลลังเกสีสีภวนิ ปานาวิโปคะเรอภิเสกีสัพพพุทธานังอากปตุปโมตติสุนัขตังสุมังคลังสุป นาตาสุหุทิตังสุขโตสุมุโตจะสุยินนังพมจริตุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังมณินิเตปทักขินังปทักขินานิกตวานารพันตติปทักขินีเตอัตรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสนีอโลคาสุขิตาโหทัสสะเหสะสัพเพหิยาติภิสุทันตุภูนตุยิติวะอสมิงยานิอธิคตาติคายุกาสถาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทาราคตุสัพพสัตตานะราคตุชินะสาสนะยากาจิปัตนาติสังสพเพปุเรนุ ตุมโนรัฐายุทธกาเลปวัสสตุวสวสาวรหากาโลคาจปันทวติสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาระหัง บทสวดธรรมานิยามสุตังเอวเมสุตังเอกาสมยังภควาสาวัตติยวิหารติเชตวะเนอนาคปินทิกสาราเมตตาโคภควะภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภัตตเตติติติภิกขุภควตุปัจจสุสุภควะเอตทโวจะอุปทวาภิกขเวตถาคตนังอนุปทาวาตถาคตนังทิตาวาสาธตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุทติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวะอจิคติติสิติปนปิติปันทปิติวิวรติวิภจติอุตนิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปทวาภิกขเวตถาคตนังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธตุธรรมทิตตาธรรมนิมิยะ ธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขติตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสมิตวะอจิคติเตสิติปนปิติปันทปิติวิวรติวิภัจติอุตริกโรติสัพเพสังขาราทุกขติอุปทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวสาธตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพธัมมาอนินตติตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสมิตวะอจิคติเตสิติปนปิติปันทปิติวิวรติวิภัจติอุตริกโรติสัพเพธัมมาอนินตติอิธัมมโวจะภควะอัตตมนาติภิกขุภควโตภาสิตังอภินันตุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอติตานาวะคเมยนะปฏิกังขีอนาคตาบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถตินัมปหินันตังอาปนัญจะอนาคตาสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปันปุนปนัญจโยธัมมตัตถตถาวิปัสสติอสังเหรังอสังกุปะตังวิภานุภูหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเงียนคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อาชีวะกิจมันตปังกูชนามรณังสุวีความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังฆรังตีนะมหาสีนีนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมตาปิงอโหรัตมตันติตาตาวิปติกรโตติสันโตอจิคติมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคขณะสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนิจจาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอัตตุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสัมมยาอริตพังอาราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังมีชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังมีอริยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังมีนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอยังกโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนคันปัสสจากวิญญาณชุนโนอันเขาที่เสียแล้วอธิเสสติจะนอนทับปัตวินสิ้นแผ่นดิน กลิงกลังอีวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรันดร์หาประโยชน์ไม่ได้อนิจจวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปัฏฐวัยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชชิตวานิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังรูปสโมสุขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามริจิจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มริสุจะมริสารีที่ตายแล้วและกำลังจะตายทัตทีมหามริสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิมีอิตสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจิยังกิจิกุศลกัมมังสัพเพหิปเตหิกตังบุญนาโนอนุโมทันตุ สุทันตุโพนโตเยเทวะอัสมิงยานีอธิคตาติขยุกาสถาโหนตุดุ สุขิตาโหนตุทุกขะปมุจจตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขะปมุจจตุสัพเพญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขะปมุจจตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขะปมุจจตุสัพเพปีศาสัพเพยักขะสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขะปมุจจตุสัพเพอาจายุปัชฌยาสุขิตาโหนตุทุกขะปมุจจตุสัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขะปมุจจตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขะปมุจจตุสัพเพสามัตตินังอมิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอคันติมยะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมยะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมยะอิติภควา ปฏิคณคาถายาเทวตาสติวิหารวสินีตุเปนะเลปฏินะเลตหินตหินตาธรรมทาเนนะภวันตุภุชิตาโสทิงกโรเตนะวิหารมัทเลทิราจมนานวกาจะภิกขโวสลามิกาธนปฏิอุปสกาคามาจติสานิขมาจอิสราสัพพนพุตตาสุสิตาภวันตุติชลพุชายีปิจตสัมภวะสัสเสทชตาอภปปาติกา นิกานิธรรม ธรรมวรังปฏิจติสัพเพปิทุกขสากโลนตุสังขยังยาตุจิรังสัทังธัมโมธรรมทราจปุคละสโกโหตุสมโควะอัตถยะจะหิตยะจะอามิราคตุสัทธโมสัพเพปิธรรมจายโนวัติสัมปาปุเนยมะธัมเมริยวเวติติปัสนาหุนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสนิสัมมาทารังปวิชันตุคาเรเตบุปปสตุวัติภาวยัสตานังสมิทินีตุมีทินัง มาตาปิตาจาตาชังนิจจาราคันติปุปปะกังเอวังธรรมีนะราชาโนปะชังราคันตุ สัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาบทสวดเทวตาทุกขปตาจนิพทุกขพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิพโสกโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตวตาจามิหิสัพพทังมุนสัพพทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานันททันตุสัทธยาสีลาลคตุสัพพทาภราวิรตาโหนตุขัจฉตุเทวตาคาตาสุมังคลคตาโหนตุสัพพังสุมังคลังนาคตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรัตนังโหนตุสัพพังสุมังคลังนาคตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรัตนังโหนตุสัพพังสุมังคลังนาคตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรัตนัง สัพเพพุทธาปรปตาปัจจิกนันจยังพรังอรหันตนังจติชินะละขมตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจจิกนันจยังพรังอรหันตนังจติชินะละขมตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจจิกนันจยังพรังอรหันตนังจติชินะละขมตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจจิกนันจยังพรังอรหันตนังจติชินะละขมตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจจิกนันจยังพรัง อรหันตนังจติชินะละขมตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจจิกนันจยังพรังอรหันตนัง ติชินะละขมตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจยังพรังอรหันตนันจติชินะละขมตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจยังพรัง อรหันตนันจติชินะละขมตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจยังพรังอรหันตนันจติชินะละขมตามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขอได้ทรงแห่งบุญกุศลนี้เป็น จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้ข้าปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมทั้งวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์บริได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ